สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะยังอยู่ในบทที่หกอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเรียนเรื่องบทความนะคะ วันนี้เป็นบทความของคนคนหนึ่งนะคะ เขามาเล่าเรื่องของเขาให้เราฟัง แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนเล่มสีฟ้านะคะ ทบทวนคำศัพท์ที่อยู่หน้า สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ มีทั้งหมด เก้า คำ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง日常生活日常生活กิจวัตรประจำวัน ช่างหูตอนเช้า จงหูตอนกลางวัน เซี่ยหูตอนบ่าย ชื่อกินหรือรับประทาน อู่ฟั่นอาหารกลางวัน หวานฟั่นอาหารเย็น ช่างเคอเข้าเรียน เซี่ยเคอเลิกเรียน ต่อไปนักเรียนย้อนกลับมาหน้า สี่สิบสาม นะคะ ให้ใช้ปากกาหรือดินสอนะคะ มาจดคำแปลตามที่เราซื้ออ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันอ่านแล้วก็ช่วยกันแปลนะคะ หัวข้อบทคือตี้ลิ่วเคอบทที่หก我的日常生活我แปลว่าฉันเตอแปลว่าของ日常生活กิจวัตรประจำวัน เพราะฉะนั้นประโยคนี้คือกิจวัตรประจำวันของฉันนะคะเหมยเหมยเด็กผู้หญิงคนนี้คือเหมยเหมยเป็นเพื่อนของเราใช่ไหมคะ มาเล่าเรื่องของเขาให้เราฟังว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะอ่านทีละประโยคนะคะ แล้วก็แปลไปด้วยเลย พร้อมนะคะ ประโยคที่หนึ่ง我早上六点起床เด็กๆจดคำแปลได้เลยนะคะ ฉันตื่นนอนตอน 六点คือกี่โมงคะจำได้ไหม 六เลขอะไรเอ่ย 六เลขหกนะคะ ฉันตื่นนอนหกโมงเช้า นักเรียนจะเขียนด้านบนหรือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ ฉันตื่นนอนหกโมงเช้า ตื่นนอนเสร็จแล้วนะคะช่างหูป้าเตียนปั้นช่างเคอช่างหูป้าเตียนปั้นช่างเคอช่างหูคือตอนเช้าป้าเตียนปั้นแปดโมงครึ่งช่างเคอแปลว่าเข้าเรียนหรือขึ้นเรียนนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเข้าเรียนตอนแปดโมงครึ่ง เข้าเรียนตอนแปดโมงครึ่ง ต่อไปเข้าเรียนแปดโมงครึ่งเสร็จแล้วเรียนหนังสือแล้วทำอะไรต่อจงหู十二点吃午饭จงหู十二点吃午饭จงหูคือตอนกลางวัน十二点สิบสองโมงก็คือตอนเที่ยงนั่นเองนะคะ เวลาเราแปลเป็นภาษาไทยชื่ออู่ฟ่านกินข้าวกลางวันแต่เราจะไม่แปลแบบซับซ้อน ถ้าเราแปลแบบซับซ้อนมันก็จะเป็นตอนกลางวันฉันกินข้าว กลางวันตอนเที่ยงแบบนี้ไม่ใช่นะคะ นักเรียนก็แปลว่าฉันกินข้าวกลางวันตอนเที่ยง ฉันกินข้าวกลางวันตอนเที่ยง เที่ยงคือเขียน สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ได้เลยนะคะ ฉันกินข้าวกลางวันตอน สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป下午三点半下课下午三点半下课下午คือตอนไหนเอ่ย ตอนบ่าย三点半สามโมงครึ่ง下课แปลว่าเลิกเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนไปได้เลยว่าฉันเลิกเรียนตอนบ่ายสามครึ่งอ่าพอเราเติมคำว่าบ่ายภาษาไทยไปปุ๊บเราจะรู้เลยว่าสามโมงตอนนั้นคือช่วงไหนอ่าก็คือบ่ายสามนั่นเอง เลิกเรียนตอนบ่ายสามครึ่ง ต่อไป晚上六点半吃晚饭晚上แปลว่าตอนกลางคืน六点半หกโมงครึ่ง吃晚饭กินข้าวเย็น เพราะฉะนั้นเวลาเราแปลนะคะ เราแปลว่ากินข้าวเย็นตอนหกโมงครึ่ง กินข้าวเย็นตอนหกโมงครึ่ง สุดท้ายจิ๋วเตียนซุยเจียว จิ๋วเตียนซุยเจียว จิ๋วเตียนก็คือเก้าโมงแต่ เขาบอกว่ามันเป็นหวานช่างอยู่ด้านหน้าแล้ว หวานช่างก็คือกลางคืน เก้าโมงตอนกลางคืนก็คือสามทุ่มนะคะ มีคำว่าซุยเจียวแปลว่านอนหลับก็คือนอนหลับตอนสามทุ่ม ประโยคสุดท้ายนอนหลับสามทุ่มนะคะ นักเรียนเขียนลงไปได้เลย นอนหลับสามทุ่ม จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทความของเหมยเหมยนะคะ เขามาเล่าเรื่องกิจวัตรประจำวันของเขาให้เราฟังนะคะ ส่วนมากเด็กนักเรียนก็จะเป็นประมาณนี้ ตื่นเช้ามาทานข้าวเช้าไปโรงเรียน กินข้าวกลางวันเรียนตอนบ่ายกลับบ้าน กลับบ้านเสร็จทำอะไรบ้างคะ อาจจะทำการบ้าน ทานข้าวเย็นแล้วก็นอนนะคะ อันนี้เป็นกิจวัตรวันปกติของนักเรียนนะคะ ต่อไปเราซื้อจะสั่งแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดเล่มสีขาว หน้าสี่สิบสามนะคะ หน้าสี่สิบสามเขาบอกว่าระบายสีอักษรที่เหมือนกันด้วยสีเดียวกัน ระบายสีอักษรที่เหมือนกันด้วยสีเดียวกัน มีคำว่าช่าง เสี่ย แล้วก็อู่ สามคำนี้จะคล้ายกันมากนะคะ กลับหัว ไปกลับหัวมาอาจจะแบบสับสนนิดนึง ให้นักเรียนลองแยกสี ถ้าเป็นคำว่าช่างเนี่ย เนี่ยแบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนระบายด้วยสีชมพู เขาระบุสีมาให้ด้วย นักเรียนก็ใช้สีชมพูระบายช่างหนึ่งคำแล้วหาต่อ อ่ะเจออีกแล้วช่างก็ระบายได้เลยแบบนี้นะคะ ต่อไปเสี่ยสีฟ้า อ่ะเราซื้อเจอแล้วเห็นไหมคะ เสี่ยก็ระบายสีฟ้า สีฟ้าหาให้หมดเลยนะคะ ทั้งหน้าเลย ต่อไปอูสีเขียวนะคะ มีทั้งหมดสามตัวแยกเป็นสามสี สีชมพู สีฟ้า และสีเขียวนะคะ ระบายทุกคำเลยที่อยู่หน้าสี่สิบสามนี้ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้า สี่สิบห้า นะคะ ข้อด้านล่างข้อที่เจ็ด เขาบอกว่าให้เติมอักษรจีนให้เป็นคำศัพท์นะคะ อย่างข้อที่หนึ่ง ต้องการคำศัพท์ด้านหน้า เพื่อที่จะมารวมกับคำนี้ที่อยู่ในตัวการ์ตูนเนี่ยค่ะ แล้วเป็นคำศัพท์คำหนึ่ง เขามีคำว่าช่างให้ ช่าง นักเรียนต้องหาคำที่อยู่ด้านหน้า คำศัพท์คำไหนที่เราเรียนแล้วมีคำว่าช่างอยู่ด้านหลัง เราซื้อทำให้ดูหนึ่งคำ จ่าวช่าง ที่แปลว่าตอนเช้า อีกคำหนึ่งล่ะคะที่เราเรียนคู่กัน ที่อยู่ในบทที่ห้า จ่าวช่างตอนเช้ามีตอนกลางคืนใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วยช่างเหมือนกันนักเรียนเปิดดูได้เลย ต่อไปข้อสอง เคอ เคอ เคอที่เกี่ยวข้องกับบทเรียน บทเรียนนี้มีคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเคอด้วย ทั้งหมดสองคำ อ่ะ ถ้าใครจำไม่ได้เปิดเล่มฟ้าดูสิคะ เล่มฟ้าหน้าสี่สิบสี่ มีไหมคะ มีลงท้ายด้วยเคอเห็นไหมคะ ช่างเคอกับเสียเคอ นักเรียนก็เติมช่าง อีกคำหนึ่งก็เติมเสียแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อสาม อู ลงท้ายด้วยอูที่แปลว่าช่วงเวลา คำศัพท์ไหนที่มีคำลงท้ายด้วยอู คำนี้เยอะนิดนึงเพิ่มเป็นสามคำแล้ว นะคะ เราซื้อไปให้มีตอนเช้าคำหนึ่งช่างหู แล้วก็มีอะไรนักเรียนเปิดดูเล่มสีฟ้าหน้าเมื่อสักครู่นี้ที่เราซื้อพาเปิดดูนะคะ มีหมดเลย ต่อไปสุดท้ายฉิว ฉิวที่เกี่ยวข้องกับกีฬาที่ใช้ลูก เพราะฉะนั้นคำศัพท์คำนี้ข้อสุดท้ายเนี่ยนักเรียนเปิดไปดูเรื่องกีฬาบทที่หนึ่งได้เลย นะคะ อย่างเช่นจูฉิว จูฉิวฟุตบอล เติมแค่คำว่าจู หรือผายฉิววอลเลย์บอลก็เติมแค่คำว่าผาย มีเยอะเลยนะคะ คำศัพท์กีฬาที่ลงท้ายด้วยฉิว นักเรียนเปิดดูบทที่หนึ่งได้เลย อาจจะย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ เป็นการทบทวนด้วย คัดลายมือนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือหน้า สี่สิบเจ็ด หนึ่งหน้านะคะ มีคำว่าอู สามบรรทัดจง เสี่ย ชื่อ คำศัพท์วันนี้มีแต่คำสั้นๆนะคะ นิดเดียว เล่มนี้ใช้ดินสอเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราซื้อสั่งงานสามหน้านะคะ นักเรียนอย่าลืมทำงานมาส่งนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย